พระคำของพระเจ้านะครับวันนี้เรามาถึงพระธรรมอพยพบทที่ 22 นะครับมี 31 ข้อนะ ในหัวข้อชดใช้ด้วยของดีที่สุดนะครับ มีกฎข้อบังคับเกี่ยวกับการชดใช้ของอิสราเอล อะไรบ้างนะครับแล้วก็พระเจ้าทรงเรียกร้องให้รับผิดชอบอย่างไรเรา มาดูด้วยกันนะครับ นะครับอ่านแล้วคิดชีวิตแปลในอ่านแล้วทำตามชีวิตไม่ย่ำอยู่กับที่นะครับ เมื่อเราอ่านคิดใคร่ครวญแล้วก็ทำตามพระวจนะคำของพระองค์ ชีวิตดีขึ้น ชีวิตมีความสุขมากขึ้นชีวิตมีทิศทางมีเป้าหมายชัดเจนมากขึ้นเอเมนไหมครับพระเจ้าทรง นำชนชาติอิสราเอลมาถึงถิ่นทุรกันดารซีนายนะครับแล้วก็พระองค์ทรง ให้ กฎข้อบังคับระเบียบต่างๆที่จะใช้ชีวิตร่วมกันนะครับเรามาอ่าน ด้วยกันนะครับข้อที่1เป็นต้นไปเลยนะครับถ้าผู้ใดลักโคหรือแกะไปฆ่าหรือขายให้ผู้นั้นชดใช้โค5ตัวแทนโค1ตัวและแกะ4ตัวแทนแกะ1ตัวพี่น้องครับ ลักไป1ตัวต้องชดใช้5ตัว4ตัวเลยนะครับกฎหมายเหล่านี้ไม่ใช่กฎหมายหยุมหยิมนะครับแต่เป็น กรณีศึกษา โดยนำบทบัญญัติของพระเจ้านะมา ปฏิบัติ จริงๆนะครับ เป็น พระคำ เป็นกฎบัญญัติที่พระองค์ทรง แสดงให้เห็นว่า จะใช้บทบัญญัติของพระองค์ในชีวิตประจำวัน ของชนชาติอิสราเอล ได้อย่างไรนะครับพี่น้องครับกฎหมายของชนชาติอิสราเอลในวันนั้นนะครับก็เป็นแนวทางเป็นแผนเป็น case study ที่หลายประเทศนะครับใช้เนาะ กรณีศึกษาเหล่านี้นะครับเป็นจุดประสงค์หลายประการเช่นเพื่อป้องกันชนชาตินะป้องกันไม่ให้ ทำผิดนะป้องกันไม่ให้มีปัญหา นะสองก็คือเพื่อบริหารชนชาตินะสามก็คือเพื่อให้ชนชาติเนี่ยจดจ่ออยู่ที่พระเจ้าบทบัญญัติเหล่านี้นะครับถึง ในที่นี้ไม่ได้ครอบคลุมทุกสถานการณ์แต่เป็นตัวอย่างที่นำมาปฏิบัติจริงนะปฏิบัติได้จริงและช่วยให้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นว่าสิ่งใดเป็นพระประสงค์ของพระเจ้านะครับข้อที่2ถ้าผู้ใดเห็นขโมยกำลังขุดช่องย่องเบายามค่ำคืนแล้วตีขโมยนั้นตายเขาไม่มีความผิด ถ้าดวงอาทิตย์ขึ้นแล้วผู้ตีจะมีความผิด ขโมยนั้น ต้องชดใช้ถ้าเขาไม่มีอะไร ใช้ให้เขาต้องขายตัวเป็นทาสเพื่อจ่ายค่าของสัตว์ที่ลักไปนั้น นะครับ พระธรรมของพระเจ้า จะชดใช้มากกว่าที่คนทั่วไป นะจะทำนะครับ การชดใช้สิ่งที่ดีกว่าสิ่งที่ มากกว่านะ ช่วยบรรเทาความเจ็บปวดที่ เป็นต้นเหตุ ที่เราเป็นต้นเหตุถ้าเราทำผิดถ้าเราทำไม่ดีต้องชดใช้มากกว่า นะช่วยให้คนอื่นรู้จักให้อภัย ทำให้คุณคิดก่อนที่จะทำ เสมอนะเราจะทำอะไรลงไปเราก็จะคิดถึงผลกระทบผลที่จะต้องรับผิดชอบผลที่จะต้องชดใช้ นะพี่น้องครับนี่คือกฎที่ พระเจ้าให้กับชนชาติอิสราเอลแล้วก็ให้กับพวกเราทุกคนด้วยนะครับข้อที่4ครับ ถ้าพบสัตว์ที่ลักไปนั้นยังเป็นอยู่ในมือของเขาจะเป็นโคหรือลาหรือแกะก็ตามขโมยนั้นต้องจ่ายค่าชดใช้เป็น2เท่าผู้ใดเลี้ยงสัตว์ในนาหรือในสวนองุ่นแล้วปล่อยให้สัตว์ของตนไปกินในนาของผู้อื่นเขาต้องชดใช้ ด้วยของ ที่ดีที่สุด ในนาของตน และของที่ดีที่สุดในสวนองุ่นของตน ถ้าไฟ ลุกกองหนามและลามไปติดกองข้าวหรือตอข้าวซึ่งยังไม่ได้เกี่ยว หรือติดทุ่งนาจนไหม้เสีย ผู้ที่จุดไฟนั้นต้องจ่ายค่าเสียหายเต็มจำนวน ถ้าผู้ใดฝากเงินหรือสิ่งของไว้กับเพื่อนบ้านแล้วของนั้นถูกขโมยไปจากบ้านผู้นั้นถ้าจับขโมยได้ขโมยต้องจ่ายค่าชดใช้เป็น2เท่า ถ้าจับขโมยไม่ได้ก็ให้เจ้าของบ้านมาเข้าเฝ้าพระเจ้าเพื่อจะดูว่ามือของตนเองได้ลักสิ่งของของเพื่อนบ้านหรือไม่ เพื่อนบ้านนั้นหรือไม่ ข้อที่9ในคดีฟ้องร้องทุกอย่างจะเป็นเรื่องโคลาแกะหรือเสื้อผ้าหรือ เรื่องสิ่งของใดๆที่หายไปถ้ามีคนมาอ้างว่า สิ่งนี้สิ่งนั้นเป็นของตน จงนำคดีของคู่ความนั้นไปเข้าเฝ้าพระเจ้าพระเจ้าทรงตัดสินว่าผู้ใดผิด ผู้นั้นจะต้องใช้ค่าชดใช้เป็น2เท่าแก่เพื่อนบ้านของเขา ถ้าผู้ใดฝากลาหรือโคหรือแกะหรือสัตว์ใดๆไว้กับเพื่อนบ้านและต่อมาสัตว์นั้นตายหรือบาดเจ็บ หรือถูกต้อนไปโดยไม่มีใครเห็น ต้องให้ผู้รับฝากนั้นสาบานต่อพระยาเวห์ต่อหน้าเพื่อนบ้านว่าเขาไม่ได้ลักของของเพื่อนบ้านไป แล้วเจ้าของนั้นจะต้องยอมรับส่วนผู้รับฝากนั้นไม่ต้องจ่ายค่าชดใช้ แต่ถ้าสัตว์นั้นถูกลักไปขณะที่ผู้รับฝากอยู่ด้วยผู้รับฝากต้องจ่ายค่าชดใช้แก่เจ้าของถ้ามีสัตว์ร้ายมากัดฉีกสัตว์นั้นตายจงเอาซากมาให้ตรวจดูเป็นหลักฐานแล้วผู้รับฝากไม่ต้อง จ่ายค่าชดใช้หรือ ชดใช้สำหรับ สัตว์ที่ถูกกัดฉีกนั้น ถ้าผู้ใดยืมสัตว์ จากเพื่อนบ้านแล้วมันเกิดบาดเจ็บหรือตายระหว่างเวลาที่เจ้าของไม่อยู่ผู้ยืมต้องจ่ายค่าชดใช้เต็มตามจำนวน ถ้าเจ้าของอยู่ด้วยผู้ยืมไม่ต้องจ่ายค่าชดใช้ถ้าเป็นของเช่าให้คิด แต่ค่าเช่าเท่านั้น ข้อที่16จนถึงข้อที่31เป็นกฎบัญญัติเกี่ยวกับจริยธรรมและศาสนานะครับ ถ้าผู้ใดล่อลวงหญิงพรหมจารีที่ยังไม่มีคู่หมั้นและหลับนอนกับหญิงนั้นผู้นั้นจะต้องเสียเงินสินสอดและต้องรับหญิงนั้นมาเป็นภรรยาของตนถ้าบิดาของนางไม่ยอมยกนางให้เป็นภรรยาเขาอย่างเด็ดขาดเขาต้องเสียเงิน เท่าสินสอดตามธรรมเนียมสู่ขอหญิงพรหมจารีนั้นเช่นกัน สำหรับแม่มด เจ้าอย่าให้ชีวิตอยู่เลย นะครับ ใครที่เป็นแม่มดหมอผีหมอดูหมอเดานะครับ เป็นแม่มด บัญญัตินี้บอกว่าไม่ให้ชีวิตนะ ทำไมบทบัญญัติของพระเจ้าจึงกำหนดบทลงโทษ การเล่นคาถาอาคมไว้อย่างรุนแรงนะครับการเล่นคาถาอาคมมีโทษถึงตายเนื่องจากเป็นการทำผิดต่อพระเจ้าโดยตรง การใช้อำนาจที่ชั่วร้ายนั้นฝ่าฝืนพระบัญญัติข้อแรกที่ว่าอย่ามีพระเจ้าอื่นใดการเล่นการคมเป็นการต่อต้านพระเจ้าแล้วก็สิทธิอำนาจของพระเจ้า ประเด็นสำคัญก็คือการเล่นคาถาอาคมนั้นคือการเข้าพวกกับซาตานแทนที่จะอยู่ฝ่ายพระเจ้านั่นเองนะครับข้อที่19ผู้ใดร่วมประเวณีกับสัตว์ผู้นั้นจะต้องถูกประหาร ข้อที่20ผู้ใดถวายบูชาแด่พระต่างๆนอกจากพระยาเวห์องค์เดียวผู้นั้นต้องถูกทำลายสิ้น ห้ามกดขี่ข่มเหงคนต่างด้าวเพราะพวกเจ้าเคยเป็นคนต่างด้าวในแผ่นดินอียิปต์ ห้ามรังแกหญิงม่ายหรือลูกกำพร้าถ้าเจ้ารังแกเขาและเขาร้องทุกข์ต่อเราเราจะฟังคำร้องทุกข์ของเขาแน่นอน ความโกรธของเราจะพุ่งขึ้นและเราจะประหารพวกเจ้าด้วยดาบภรรยาของพวกเจ้าจะเป็นม่ายและบุตรของพวกเจ้าจะกำพร้า ถ้าเจ้าให้ประชากรของเราคนใดที่เป็นคนจนและอยู่ กับเจ้ายืมเงินไปห้ามถือว่า ตนเป็นเจ้าหนี้ห้ามคิดดอกเบี้ยจากเขา ถ้าเจ้าได้รับเสื้อคลุมของเพื่อนบ้าน ไว้เป็นของประกันจงคืน ของนั้นให้เขาก่อนดวงอาทิตย์ตกดินพี่น้องครับทำไมกฎหมายจึงบังคับให้คืนเสื้อคลุมก่อนตะวันตกดินเสื้อคลุมเป็นของที่มีค่าที่สุดอย่างหนึ่งของชาวอิสราเอลการทำ เสื้อผ้าเป็นงานยากแล้วก็ใช้เวลามากด้วยเหตุนี้เสื้อคลุมจึงมีราคาแพงแล้วก็คนส่วนใหญ่มีเพียงตัวเดียว เสื้อคลุมยังใช้เป็นผ้าห่ม นะเป็นถุงใส่ของนะเป็นที่รองนั่นเป็นของประกันใช้เป็นการใช้นี่เครื่องนุ่งห่มด้วยนะครับ เพราะกลางค่ำคืนจะมีอากาศหนาวฉะนั้นเขาจะต้องห่มผ้านะครับฉะนั้นต้องคืน ข้อที่27เพราะเขามีเสื้อคลุมตัวเดียว นั้นตัวเดียวเป็นเครื่องปกคลุมร่างกายมิฉะนั้นเวลานอนเขาจะ เอาอะไรห่มเล่าเมื่อเขาร้องทุกข์ต่อเราเราจะฟังเพราะ เรามีใจเมตตากรุณา ห้ามด่าพระเจ้าหรือสาปแช่งผู้นำประชาชนของเจ้า ห้ามชักช้าที่จะถวายพืชผลอันอุดมและนำผลไม้ของเจ้าจงถวายบุตรหัวปีของเจ้าแก่เรา จงถวายลูกหัวปีของโคและของแพะแกะของเจ้าเช่นเดียวกัน ให้ลูกมันอยู่กับแม่7 วันพอถึงวันที่8จงเอามาถวายเรา เจ้าทั้งหลายเป็นคนบริสุทธิ์ของเราฉะนั้นห้ามกินเนื้อสัตว์ที่ถูกกัดตาย ในทุ่งนาจงทิ้งให้สุนัขกินเสีย พี่น้องครับนี่คือ กฎ ระเบียบนะเกี่ยวกับ การอยู่ร่วมกันในสังคมในประเทศ ของอิสราเอลในเวลานั้นนะครับแล้วก็เป็น กฎที่ทำให้เราได้เห็น แบบอย่างแล้วก็สำหรับเรานะกฎหมายของประเทศไทยแล้วก็ การมีศีลธรรมจริยธรรมดีงามเนี่ยเป็นสิ่งที่ เราจะต้องยึดถือแล้วก็ปฏิบัตินะครับ พี่น้องครับข้อคิดคำถามจากพระคำของพระเจ้าจะทำดีกว่าการชดใช้ด้วยสิ่งที่ดีที่สุดได้อย่างไรพี่น้องครับการชดเชยชดใช้การรับผิดชอบ นะ ที่ดีกว่าการที่เราจะต้องมาชดใช้นะลักขโมยสิ่งหนึ่งจะต้องเอาคืนชดใช้ให้5สิ่งหรือ สัตว์1ตัวชดใช้ด้วยสัตว์5ตัวหรือ4ตัวพี่น้องครับ เราจะทำดีกว่านี้ได้อย่างไรนะครับก็คือการไม่ทำให้เกิดความเสียหายนั่นเอง คือการไม่ทำผิดต่อกฎ ข้อบังคับระเบียบต่างๆ ของประเทศชาติบ้านเมืองนั่นเองพี่น้องครับถ้าเราจะต้องมาชดใช้พี่น้องครับไม่ว่าจะเป็นอะไรที่เรามีที่ดีที่สุดเราก็ไม่สามารถที่จะชดใช้ได้ ถูกไหมครับดังนั้นการที่เราจะทำได้ดีกว่าการชดใช้สิ่งที่ดีที่สุดก็คือการ ไม่ประมาทต่อชีวิตแล้วก็การดำเนินชีวิตอย่างระมัดระวังการดำเนินชีวิตอย่างมีสติสัมปชัญญะอย่างมีความคิดรอบคอบ นะคิดก่อนที่จะพูดคิดก่อนที่จะทำ คิดถึงผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับคนรอบข้างกับชุมชนกับประเทศชาติกับบ้านเมืองของเราคิดให้รอบคอบก่อนที่จะทำสิ่งใดลงไปนั่นเองนะครับพี่น้องครับเราจะคิดรอบคอบแล้วก็ดำเนินชีวิตอย่างระมัดระวังได้ก็ต่อเมื่อเรามี พระเยซูคริสต์อยู่ในชีวิตของเรา พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่ทำให้ชีวิตของเราสมบูรณ์แบบดีพร้อมแล้วก็ไม่ผิดพลาดอย่างแน่นอนถ้าเราพึ่งสติปัญญาความรอบรู้ความสามารถของความเป็นมนุษย์เราผิดพลาดได้เราล้มลงได้เราทำให้เกิดการเสียหายได้งั้นเราพึ่งพระเจ้าพี่น้องครับข้อที่2จะถือปฏิบัติตามกฎข้อบังคับทั้งหมดได้อย่างไร นั่นก็คือการพึ่งพระเยซูนั่นเองพึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ในการดำเนินชีวิตในการทำทุกสิ่งทุกอย่างนั่นเองนะครับเราก็จะมีความรับผิดชอบต่อสังคมต่อบ้านเมืองต่อครอบครัวต่อคนรอบข้างต่อทุกๆคนถูกไหมครับ จะเชิญชวนคนรอบข้างให้มาทำตามกฎข้อบังคับด้วยกันได้อย่างไรพี่น้องครับก็ต่อเมื่อเราแต่ละคนทำหน้าที่ดำเนินชีวิตอย่างดีที่สุด ไม่ทำผิดต่อกฎหมายบ้านเมืองไม่ทำผิดต่อกฎข้อบังคับใดๆมีศีลธรรมจริยธรรมที่ดีงาม เมื่อเราดำเนินชีวิตอย่างนี้อย่างมีสันติสุขแล้วก็เต็มใจที่จะดำเนินชีวิตอยู่ในกฎระเบียบแล้ว คนรอบข้างเขาก็อยากจะ มีสันติสุขแล้วก็มีความชื่นชมยินดี ในการทำตามกฎระเบียบต่างๆเหมือนอย่างกับพวกเราเอเมนไหมครับให้เราใช้เวลานี้อธิษฐานต่อพระเจ้าอะไรคือข้อคิด ชีวิตที่พระเจ้าให้กับเราในวันนี้และอะไรคือสิ่งที่เราจะเชื่อฟังด้วยการปฏิบัติตามนะครับข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับเช้าวันนี้ที่พระองค์ทรงเปิดเผยสำแดงให้เราได้ข้อคิดในการดำเนินชีวิตจากพระคำของพระองค์ พระเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับแนว ปฏิบัติ กรณีศึกษาของชนชาติอิสราเอลและกฎหมายต่างๆไม่ว่าจะเป็น กฎที่เกี่ยวข้องกับจริยธรรมศีลธรรม แต่พระบิดาเจ้าข้าขอพระเจ้าทรงนำเรา สำหรับประเทศเราแล้วก็กฎหมายในปัจจุบันที่เราต้องยึดถือปฏิบัติแล้วก็ให้ เป็นวิถีชีวิตที่ไม่ทำผิดต่อกฎหมายเป็น วิถีชีวิตของพวกเราพระองค์เจ้าข้าขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะนำเราเราขอพึ่งพระองค์เพราะว่าเรามีข้อจำกัดแล้วก็เรา มี ความผิดพลาดแล้วก็ล้มลงได้ถ้าเราพึ่งกำลังของตัวเองเราขอพึ่งพระองค์อธิษฐานต่อพระองค์ร่วมกันในพระนามพระมหาเยซูคริสต์เจ้า เอเมน ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะเติมเต็มให้กับพวกเราทุกคนนะครับขอพระเจ้าอวยพรครับ พี่น้องเราอธิษฐานขอพระเจ้า
ให้ชีวิตนี้สะท้อนรักของพระองค์ให้คนมากมายได้เห็นให้ข้าเป็นพระพรเพื่อคนทุกคนมาถึงความจริง ให้ความรักนี้ที่มีเป็นแสงนำทางให้เรานับจากวันนี้ ให้ชีวิตที่มีเป็นแสงสะท้อนไป ให้คนรู้ว่าใครที่นำข้าไป